สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องป๊อบอิทแม่แบบดิน Channel
ขออภัยในความที่มันหน้าขาวมากนะคะ เพราะเราใช้ฟิลเตอร์ใน IG นะคะทุกคน วันนี้เราก็จะมาทำ challenge วาดรูปตามสมุดนะคะ แบบเราสุ่มมาแล้วนะคะทุกคน เราก็วาดสมุดบาร์บี้สมุดซานตาคลอสนะคะ แล้วเราก็จะสุ่มถ้าเราสุ่มได้ไหนเราก็จะวาดรูปนะคะ แต่ถ้ามันมีคำว่าสุ่มคือเราต้องหลับตาแล้วสุ่มนะคะทุกคน ไปเราไปสุ่มกันค่ะทุกคน เราจะได้สมุดอะไร เราได้สมุด ABC ค่ะ เดี๋ยวเราจะไปวาดสมุด ABC กันค่ะทุกคน เราก็จะเลือกสองอย่างนะคะทุกคนที่เราจะวาด เราจะเลือกวาดไข่แล้วก็วาดส้มนะคะ เดี๋ยวเราไปวาดกัน เราก็จะใช้กระดาษแบบนี้นะคะ ทุกคนที่เราจะวาด เราก็วาดเสร็จแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้นะคะ แล้วเราก็จะสุ่มอันต่อไปเลยอย่างฮะ เราได้สมุดบาร์บี้นะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปวาด ต่อไปเราก็จะวาดเป็นรูปบาร์บี้นะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราวาดกันเลย ที่เราสุ่มได้บาร์บี้คือมันวาดยากมากเลยค่ะทุกคน ตอนแรกเราจะวาดเป็นตัวบาร์บี้ แต่ตอนนี้เราวาดเป็นก้อนเมฆนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะสุ่มอันต่อไปเลยนะคะ มาทุกคนเรามาสุ่มกัน เราได้สุ่มค่ะ เราต้องหลับตาแล้วก็ไปสุ่มนะคะ หลับตาสุ่มกันค่ะทุกคน เราได้ซานต้าคลอสนะคะ เดี๋ยวเราจะไปวาดกัน อันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน วาดกาต้มน้ำนะคะ ทุกคน แล้วเราก็จะวาดบ้านของนกนะคะ แล้วก็จะมีนกด้วย เราวาดสองอันสองอันนะคะ
ยาวบักยาว
นี่ค่ะทุกคน ก็จะเป็นรูปไข่แล้วก็รูปส้มนะคะ อันแรกเลย แล้วก็เป็นอันที่สอง นี่ค่ะทุกคน เป็นรูปก้อนเมฆนะคะ นี่ก็เป็นรูปที่สามนะคะ นี่เป็นรูปบ้านนกเลยค่ะทุกคน นี่ของพี่ชายเรานะคะ เขาก็เลือกวาด สำหรับวันนี้คลิปก็จบไปแล้วนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย